ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า workaholic ใช่ไหมคือการบ้างานหยุดคิดเรื่องงานไม่ได้ทำงานตลอดเวลาเครียดไม่ยอมพักผ่อนพอสะสมไปนานๆมันก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งล้ายิ่งถ้าทำงานหนักแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ด้วยหรือว่าไม่มีใครมาสนใจการทำงานหนักของเราเนี่ยมันก็ยิ่งท้อแท้ไปอีกจนสุดท้ายก็นำไปสู่อาการ burnout หรือว่าหมดไฟซึ่งมันอันตรายมากเลยนะครับไออาการ burnout เนี่ยเพราะมันทำให้เรารู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยหมดแรงจูงใจในการทำงานหนักเข้าก็จะกลายเป็นหมดแรงจูงใจในการใช้ชีวิตจนลามอาจจะกลายเป็นซึมเศร้าไปเลยก็ได้ที่มาพูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าช่องเราก็พูดเรื่องการพัฒนาตัวเองกันเยอะใช่ไหมและคนที่คลั่งการพัฒนาตัวเองคนที่ชอบคนที่สนใจเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็น workaholic จน burnout เหมือนกันเพราะว่าถึงแม้การอยากจะพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าหามันแบบผิดๆเราหักโหมมากเกินไปพยายามจะทำให้ทุกวินาทีของชีวิตเนี่ยมัน productive พยายามจะเค้นทุกวินาทีออกมาให้ได้อยากจะพัฒนาตัวเองอยากเก่งอยากรวยอยากสำเร็จให้เร็วที่สุดแบบนี้ก็อาจจะพาเราไปสู่อาการ burnout ได้เหมือนกันซึ่งผมเองก็มีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนี้เลยนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะแปลกไปจากคลิปอื่นนิดนึงแทนที่ปกติผมจะเล่ามาเป็นทฤษฎีเป็นหลักการแน่นๆหรือว่าจะยกตัวอย่างมาจากที่ต่างๆเนี่ยวันนี้ตัวอย่างเกือบทั้งหมดในคลิปนี้ครับจะมาจากตัวผมเองผมจะมาเล่าให้ฟังในช่วงที่ผมบ้างานหนักเกินไปจนเกิดอาการ burnout หมดแรงจูงใจไม่อยากทำอะไรสักอย่างและผมจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าตอนนั้นผมเอาชนะอาการนั้นได้ยังไงแล้วคุณจะเอาชนะได้ยังไงเช่นกันไปฟังกันครับย้อนไปช่วงตอนที่ผมกำลังค้นหาตัวเองเนาะกำลังพยายามจะปั้นพยายามจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาเป็นของตัวเองตอนนั้นก็ประมาณปี1เทอม2นะช่วงมหาลัยช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมทำงานหนักมากครับไม่หลับไม่นอนเลยซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยเหตุผลหลายอย่างเนาะก็คือผมสนใจการพัฒนาตัวเองตอนนั้นผมก็อยากรวยอยากสร้างชีวิตอยากสร้างธุรกิจและช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าผมกำลังคึกพอดีอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราก็สนใจเรื่องนี้แล้วก็ไปอ่านหนังสือไปดูสารคดีไปฟังคลิปคนสำเร็จก็จะเจอพวกเรื่องอีลอนมัสก์ทำงานวันละ20ชั่วโมงแกรี่วีทำงานสัปดาห์ละ80ชั่วโมงอะไรแบบนี้โอ้โหเขาทำงานกันหนักมากและพวกนี้คือคนสำเร็จผมก็เลยดันได้ภาพจำมาว่าเฮ้ยเราต้องทำงานให้หนักหนักสุดๆหนักแบบใจจะขาดเลยผมก็เลยทุ่มเต็มที่ไม่หลับไม่นอนไม่พักผ่อนเลยและด้วยความที่มันเป็นช่วงเริ่มต้นช่วงที่เรายังไม่เก่งยังทำอะไรไม่เป็นมันก็เป็นช่วงของการทดลองใช่ไหมมันก็เหนื่อยลองผิดลองถูกเรียนรู้หาข้อมูลฝึกทำเองทุกอย่างตอนที่เปิดร้านเสื้อตอนทำเขียนบทความอะไรก็ตามเนี่ยผมฝึกเองทุกอย่างตอนขายเสื้อสกรีนเนาะผมก็เปิดเป็นร้านแนว print on demand เหมือนที่เคยเล่าไปก็คือผมเปิดร้านเสื้อมาร้านหนึ่งครับเป็นร้านเสื้อสกรีนขายบนเว็บออนไลน์ไม่มีหน้าร้านแล้วผมก็ออกแบบลายเสื้อมาเนาะส่งไปให้ร้านสกรีนแล้วเวลามีออเดอร์มาเขาก็ปริ้นแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไปเลยแต่ปัญหาคือกำไรมันน้อยมากๆใช่ไหมเวลาเราปริ้นทีละตัวเนี่ยไม่ได้ปริ้นเป็นชุดๆใหญ่ๆเนี่ยกำไรมันแทบจะไม่เหลือเลยต่อมาผมก็ไปขายของแบบ drop ship แทนเนาะ drop ship จากจีนไปขายในอเมริกาหรือจากอเมริกาไปขายจีนจีนขายไทยอะไรเนี่ยทำอยู่ 2-3 ร้านก็เจ๊งไปหมดเลยเหมือนกันพอเงินหมดก็มาหาอะไรทำที่ไม่ต้องใช้เงินก็เลยมาลงเอยที่การทำ Facebook กับ YouTube นั่นเองแล้วก็จะมีรับงานฟรีแลนซ์นิดๆหน่อยๆซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมทำเองทุกอย่างใช่ไหมผมก็ฝึกเองฝึก skill อะไรเองการเขียนการพูดการตัดต่อใช่ไหมมันก็เลยเป็น loop ของการเรียนรู้ฝึกฝนลองเรียนรู้ฝึกฝนลองวนเวียนไปเรื่อยครับมันฟังดูดีใช่ไหมฟังดูเหมือนผมกำลังสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมากำลังทำนู่นทำนี่ได้ลองอะไรหลายๆอย่างมากในเวลาแค่ไม่ถึง1ปีหรือประมาณปีนิดๆซึ่งช่วงนั้นถ้าถามว่าไหวไหมมันก็ไหวนะเอาจริงๆมันเหนื่อยแต่มันไม่เหนื่อยขนาดนั้นมันพอไปได้อยู่แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยเนี่ยมันเป็นเพราะมันไม่เห็นผลลัพธ์มากกว่ามันก็เลยท้อเพราะช่วงแรกๆคือทำทั้งวันทำทั้งเดือนทุกวันไม่เว้นสักวันหนึ่งเลยทำงานอาทิตย์ละ7วันเนี่ยหลายเดือนมากแต่ไม่มีคนดู ไม่มีคนอ่านไม่มีคนติดตามเลยมันก็ท้อแค่ตรงส่วนนั้นแหละแต่ว่าไอ้เรื่องเหนื่อยเนี่ยร่างกายมันยังไหวอยู่เรายังเด็กอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตัวที่เข้ามาทำให้ทุกอย่างแย่ลงเป็น10เท่าและทำให้ผมเหนื่อยมากๆเลยก็คือตอนที่ผมเริ่มไปรับงานวาดรูปในวงการ NFT ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทำงานหนักขึ้นเยอะมากๆครับซึ่งก็ไม่ใช่เพราะอะไรเลยครับเหตุผลง่ายนิดเดียวกลิ่นเงินมันหอมหวานมากครับสำหรับผมตอนนั้น <laughs> ถ้าใครจำได้ถ้าใครติดตามข่าวในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะตลาด NFT นะครับหรือว่ารูปวาดดิจิทัลเนี่ยมันบูมมากๆผมก็กระโดดเข้าไปเล่นกระโดดเข้าไปรับงานวาดรูปในนั้นซึ่งลูกค้าส่วนมากเนี่ยเป็นฝรั่งเป็นชาวต่างชาติและจำนวนไม่น้อยครับเขาก็เป็นเศรษฐีคริปโตที่แบบว่าเขาได้เงินมาเยอะมากเป็นล้านเป็น10ล้านโดยที่เขาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรผมก็ไปรับวาดรูปให้เศรษฐีพวกนั้นอยู่ในวงการนั้นสักพักใหญ่ๆซึ่งเงินดีมากๆครับแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือพอลูกค้าเป็นฝรั่งเวลาคุยงานนะครับเวลาในการนัดคุยนัดประชุมเนี่ยก็จะเป็นกลางดึกของบ้านเราก็คือประมาณตี 3ตี 4นั่นเองพอเริ่มจะเห็นภาพหายนะหรือยังฮะผมทำ YouTube กับเขียนบทความตอนเช้ากับตอนเย็นช่วงกลางวันเรียนหนังสือส่วนกลางคืนกลับมาคุยงานกับลูกค้าแล้วก็นั่งวาดรูปแถมนอกจากวาดรูปให้ลูกค้าแล้วผมต้องวาดรูปอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองเพื่อไปโปรโมทเพื่อไปลงที่นู่นที่นี่ด้วยเพื่อให้มีลูกค้ามากขึ้นผมจะเอาเวลาที่ไหนไปนอนหรือว่าออกกำลังกายหรือดูแลตัวเองใช่ไหมวันวันหนึ่งเนี่ยนอนได้เรียกได้แบบหลักแบบ 2-3 ชั่วโมงอ่ะบางวันคือ1ชั่วโมงอ่ะไม่ไหวนะแต่ด้วยความบ้าพลังของผมตอนนั้นครับผมก็ไม่แคร์ไงใช่ไหมเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอยากนอนจะแย่อยู่แล้วอยากดูหนังอยากดูอนิเมะแต่ก็ไม่เอาครับผมไม่อนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนเลยเพราะทุกครั้งที่ผมพักผ่อนทุกครั้งที่ผมเปิด YouTube มาดูเนี่ยผมจะรู้สึกผิดรู้สึกแย่หลายคนก็น่าจะเคยเป็นนะบ้างานมากๆจนพักผ่อนแล้วรู้สึกผิดทุกครั้งที่ผมพักผ่อนผมจะชอบบอกกับตัวเองว่าถ้าเอาเวลาส่วนนี้ไปทำงานเนี่ยจะได้เงินเยอะกว่านี้อีกหิวเงินโคตรๆในช่วงนั้นนะมันก็เลยวนเป็นลูปนรกแบบนี้เลยครับคืออยากจะเหนื่อยอยากจะพักแต่มันไม่ยอมให้ตัวเองพักอ่ะผมขังตัวเองอยู่ในห้องแบบนั้นครับเกือบปีเลยกับลูปการรับงานดึกๆดื่นๆทำให้ชาวต่างชาติไม่ออกไปไหนไม่เที่ยวไม่ไปเจอใครเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่ไปเลยติดต่อยังไม่ค่อยจะได้เลยผมไม่ค่อยจะตอบแชทส่วนนัดเจอกับแฟนก็นัดเจอกันแค่นานๆครั้งแถมไม่เข้าร้านอาหารด้วยทำข้าวกล่องไว้นั่งกินเองเพราะผมอยากจะประหยัดตังค์ซึ่งผมก็ไม่รู้ช่วงนั้นผมบ้าไปขนาดนั้นได้ยังไงก็ต้องบอกว่าผมโชคดีมากๆที่ยังไม่โดนทิ้งนะเอาจริงตอนนั้นนะแต่ก็นั่นแหละครับสรุปก็คือผมนอนดึกใช่ไหมสุขภาพย่ำแย่กลายเป็น insomnia ครับก็คือคิดเรื่องนู้นอะไรเต็มไปหมดอะคือผมง่วงแทบตายแล้วแต่มันนอนไม่หลับแล้วตอนนั้นอะคือผมมาถึงจุดที่ถึงแม้อยากจะพักแล้วตัดสินใจจะพักแล้วมันก็พักไม่ได้คือมันนอนไม่หลับไปแล้วเป็นช่วงที่ร่างกายอ่อนแอที่สุดที่เคยเป็นมาในชีวิตเลยครับช่วงนั้นจากตอนม.ปลายที่ผมวิดพื้นได้เป็นร้อยเนี่ยช่วงนั้นผมวิดพื้น1ทียังทำแทบจะไม่ได้เลยแถมสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างแย่ลงสุดๆก็คือการที่เราเหนื่อยไปขนาดนี้แต่แทบไม่มีอะไรกลับมาเลยช่วงนั้นผมปั้นเพจ Facebook ปั้น YouTube ช่องเนี้ยมาเกือบปีแต่ไม่มีคนติดตามไม่มีคนดูเลยถึงแม้ผมจะบอกตัวเองว่าผมแค่อยากจะทำเล่นๆทำซ้ำๆเป็นความสุขไปเรื่อยๆไม่ได้หวังยอดผู้ติดตามแต่ในใจลึกๆมันก็หวังผลลัพธ์กันทุกคนแหละใช่ไหมซึ่งในตอนนั้นมันไม่มีอะไรขึ้นมาให้เห็นเลยไงมันก็ท้อไงแล้วเงินที่ได้มาจากการรับจ้างวาดรูปแหละมันเยอะมากเลยไม่ใช่เหรอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนผมเหมือนกันครับพอไปอยู่ในวงการที่เต็มไปด้วยคนโลภความโลภมันก็ครอบงำผมเห็นคนอื่นนะครับเอาเงินไปซื้อคริปโตเอาเงินไปซื้อรูปวาดซื้อ NFT และทำเงินได้มากมายมหาศาลผมไปรับจ้างวาดรูปให้เขา ขายในราคาหนึ่งเขาเอารูปไปขายต่อทำเงินได้มากกว่าผมเป็นร้อยเท่า ผมก็เลยรู้สึกโลภอยากได้บ้าง ก็เลยเอาเงินที่รับจ้างเนี่ยไปซื้อรูปไปซื้อเหรียญคริปโตบ้างซึ่งมันก็มีช่วงที่ได้กับช่วงที่ไม่ได้ ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วผมไม่ได้หมดตัวนะ ผมได้กำไรมานิดหน่อย มันก็เฉลี่ยเฉลี่ยกัน แต่ระหว่างทางที่ผมอยู่ในวงการนั้นเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยผมเครียดมากๆ และพอมาเห็นตอนท้ายว่าเงินที่เพิ่มมามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมกลับรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยกับความหดหู่ที่ต้องไปเจอมา ลองนึกภาพตามนะทำงานหนักไม่ยอมพักผ่อนบ้างาน แต่ไม่เห็นผลลัพธ์เลยกลายเป็นอะไร burnout ไงครับผมไปถึงจุดที่ผมแตกสลายและทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย รู้สึกหมดแรงไม่มีแรงจูงใจเหนื่อยตลอดเวลางานก็ยังทำไม่หมดแต่มันรู้สึกไม่อยากทำแล้วมันอยากโยนทุกอย่างทิ้งไปให้หมดเลยแถมตอนนั้นผมมองงานเป็นเรื่องลบไปแล้วด้วยซ้ำผมรู้สึกเกลียดงานรู้สึกไม่อยากทำมันแล้วทั้งที่ตอนแรกสนุกกับมันมากๆทำเยอะมากๆทำตลอดเวลาแล้วที่แย่คืออะไรรู้ไหมครับหลายคนอาจจะคิดว่าพอผม burnout แล้วทำงานไม่ไหวผมก็เลยจะได้พักผ่อนสักทีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือมันไม่มีกระจิตกระใจแม้แต่จะผ่อนคลายเลยด้วยซ้ำครับช่วงนั้นนะอยากจะนอนทั้งวันเลยดู YouTube ยังเหนื่อยอะเล่นมือถือก็เหนื่อยซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผม burnout เนี่ยมันเคยมีหลายครั้งแล้วถ้าใครย้อนไปดูคลิปเก่าสมัยที่ผมทำพอดแคสต์เนี่ยจะมีช่วงนึงที่ผมหายไปนานๆแล้วก็กลับมาทำคลิปที่ผมบอกว่าผมหมดไฟอันนั้นก็คือช่วงที่ผม burnout ไปช่วงหนึ่งเหมือนกันซึ่งปัญหาของตัวผมเองคือผมไม่ได้พยายามจะแก้ไขอะไรมันจริงจังซะด้วยนะผมก็ยังฝืนทำงานไปเรื่อยๆแบบเหนื่อยๆทุกวันเหมือนเดิมแค่ทำได้น้อยลงมากๆเปื่อยระหว่างวันมากขึ้นเล่นมือถือมากขึ้นนั่งจ้องหน้าจอคอมเฉยๆมากขึ้นเพราะมันรู้สึกไม่อยากทำอะไรทำแค่เพราะว่าต้องทำมันมีงานต้องทำอาจจะเป็นคนถามว่าแล้วผมเอาตัวเองออกมาจากช่วงนั้นได้ยังไงล่ะหลายคนก็เคยเป็นเหมือนกันเคย burnout เหมือนกันอยากออกมาจากตรงนั้นได้บ้างคำตอบก็คือต่อให้ตอนนี้ผมจะรู้แล้วว่าผมต้องทำยังไงเพราะผมไปตกตะกอนไปวิเคราะห์ช่วงที่ผมออกมาได้แต่ตอนนั้นน่ะณสถานการณ์ตอนนั้นน่ะผมไม่รู้เลยครับและผมไม่ใช่คนที่เอาตัวเองออกมาด้วยคนที่เอาผมออกมาจากอาการ burnout คือเพื่อนของผมต่างหากถึงแม้ผมจะเก็บตัวอยู่เป็นปีไม่ติดต่อใครเลยไม่ออกไปเจอใครเลยแต่เพื่อนผมก็รู้ครับว่าผมสุขภาพไม่ดีไม่ค่อยได้นอนเพราะก็มีการคุยทางแชทกันบ้างเป็นช่วงๆเนาะเพราะฉะนั้นสุดท้ายครับเพื่อนผมมันก็เลยลากผมออกจากบ้านมาจนได้ก็คือมีอยู่วันหนึ่งกลุ่มเพื่อนผมเนี่ยเขาบังคับให้ผมเนี่ยไปปั่นจักรยานกับพวกมันที่บางกระเจ้าแล้ววันนั้นก็คือไม่ได้คิดเรื่องงานเลยปั่นจักรยานเล่นดูป่าไม้ดูชุมชนเหนื่อยก็เข้าคาเฟ่นั่งพักนั่งคุยเล่นเรื่องเก่าๆแล้ววันนั้นเพื่อนผมก็ขอให้ผมทำอาหารไปให้กินกันด้วยซึ่งผมก็ทำบริโต้ไปให้กินกันคนละอันวันนั้นนะครับเป็นวันที่ผมเติมพลังให้ตัวเองอย่างมากโดยที่ไม่รู้ตัวเลยผมกลับมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะนี่แหละคือสิ่งที่เราขาดไปคือผมเอาแต่อยากจะรวยอยากจะทำงานจนลืมไปว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ขยับตัวเลยลืมไปว่าผมไม่ได้คุยกับเพื่อนไม่ได้เข้าสังคมไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนอะไรเลยทั้งๆที่มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมและการมีคนให้คอยเล่าเรื่องเครียดๆคอยแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้สึกกันเนี่ยมันช่วยได้มากๆแค่ไหนและที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือผมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าผมชอบทำอาหารทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยผมจะทำอาหารอร่อยๆให้ตัวเองและให้เพื่อนให้คนรอบข้างกินตลอดแต่ในช่วงที่ทำงานหนักคือผมกินแต่อาหารโง่ๆทุกวันทุกมื้อกินอาหารห่วยๆเพราะมันประหยัดเวลามากกว่าไม่ใช่ว่าช่วงที่ผมทำงานผมไม่สนุกนะผมสนุกมากๆผม enjoy มันมากๆผมมีความสุขกับการทำงานแต่ช่วงนั้นมันมากจนเกินพอดีแค่นั้นเองครับอะไรที่ทำเนี่ยถึงแม้มันจะดีถึงแม้มันจะมีประโยชน์แต่ถ้ามันมากเกินไปมันก็กลายเป็นพิษได้กลายเป็นเรื่องไม่ดีได้การปาร์ตี้เฮฮากินเหล้ากับเพื่อนมันก็สนุกนะแต่ปาร์ตี้เฮฮามากเกินไปก็ไม่ดีเสียสุขภาพเสียอนาคตออกกำลังกายก็ดีแต่มากเกินไปก็บาดเจ็บทำงานเยอะๆก็ดีแต่ทำมากเกินไปก็ burnout หรือแม้กระทั่งการกินยาใช่ไหมยาเนี่ยช่วยรักษาโรคแต่กินยามากเกินไป ก็กลายเป็นพิษแค่วันนั้นวันเดียวเลยครับที่ผมออกไปเจอเพื่อนมันทำให้ผมเข้าใจว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่อยู่บนหลักการแห่งความสมดุลหยินหยางเนี่ย balance เนี่ยคือชีวิตที่ดีที่สุด ถึงแม้ผมจะพูดอยู่บ่อยๆว่า work life balance ไม่ดีเท่า work life harmony แต่ลองสังเกตดูว่าคำว่า work life harmony มันก็ยังมีคำว่า life อยู่ในนั้นใช่ไหมเราไม่ได้ทิ้งความสุขในด้านอื่นเราไม่ได้ทิ้งการใช้ชีวิตแล้วไปเอาดีด้านการทำงานอย่างเดียวแต่เราได้ทำงานที่เรารักที่เราสนุกไปกับมันแล้วหาวิธีผสานชีวิตเข้าไปในงานด้วยประสานงานเข้าไปในชีวิตด้วยทำงานไปพร้อมกับพักผ่อนเลือกได้เต็มที่ว่าจะทำงานหนักทำงานเบาแต่ที่ผมทำมันไม่ใช่ไงมันคือ work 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 อะนึกออกใช่ไหมมันเอางานอย่างเดียวจนทิ้งด้านอื่นไปหมดมันไม่ใช่ work life harmony ด้วยซ้ำไม่ใช่ work life balance ด้วยซ้ำพอผมได้เข้าใจสิ่งนี้การใช้ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปถึงแม้ผมจะนั่งทำงานทั้งวันตั้งแต่เช้ายันดึกเหมือนเดิมแต่ระหว่างวันก็มีการพักผ่อนมากขึ้นลุกไปทำนู่นทำนี่ขยับตัวมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นไม่ได้กดดันตัวเองว่าห้ามลุกจากคอมเลยเปิด YouTube ดูได้เล่นมือถือได้บ้างอนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดซึ่งผมก็ทำได้ดีด้วยการแบ่งงานเป็นส่วนๆย่อยๆเยอะๆสมมติงานหนึ่งงานของวันนี้คือการเขียนสคริปต์แทนที่ผมจะนั่งซุยและเขียนยาวแบบไม่พักเลยเนี่ยผมก็ใช้วิธีแบ่งสคริปต์เป็นหลายๆส่วนและทุกครั้งที่เขียนเสร็จ1ส่วนผมก็จะอนุญาตตัวเองพักผ่อนได้แถมตอนพักผมก็พยายามไม่ให้การพักผ่อนมันเหลวไหลเกินไปจากพักไปดู YouTube พักไปเล่นมือถือในบางครั้งผมก็จะเปลี่ยนเป็นพักมายืดพักมาออกกำลังกายพักมาอ่านหนังสือพอทำแบบนี้มันก็ได้ทั้งพักจากการทำงานและก็รักษาสมดุลในชีวิตด้านอื่นด้วยและที่สำคัญอีกอย่างนึงที่ผมมองข้ามมาตลอดเลยก็คือการนอนเปลี่ยนเป็นพยายามนอนให้ได้อย่างต่ำเนี่ย5ชั่วโมงครับห้ามน้อยกว่านั้นเด็ดขาดต้อง5ชั่วโมงทุกคืนถ้าใจดีคือ8ชั่วโมงและอีกอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือผู้คนคุณภาพย้ำว่าคุณภาพนะจากที่ผมไม่เจอเพื่อนครับไม่เจอใครเลยเพราะว่าหมกตัวทำงานอย่างเดียววันๆคุยกับคนที่คุยแต่กับลูกค้าซึ่งลูกค้าบางคนก็ toxic ซะเหลือเกินผมก็พยายามเจอเพื่อนบ่อยขึ้นครับเจอแฟนบ่อยขึ้นคุยสังสรรค์เติมพลังให้กันบ้างซึ่งโฟกัสพลังไปที่ผู้คนที่มีคุณภาพกับเรานะแล้วก็ไม่ทุ่มพลังไปกับคนที่ดึงพลังงานไปจากเราคนที่ toxic กับเราหาเงินมาก็ใช้บ้างดูแลตัวเองให้รางวัลตัวเองซื้อ skincare มาทาอะไรแบบนี้มันก็ช่วยให้ผมรู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมายมากขึ้นรู้สึกมีแรงทำงานมากขึ้นยิ่งในตอนหลังๆที่ผมได้มารู้จัก productivity curve ที่ผมเคยพูดไปในคลิปความจำใช่ไหมมันเป็นกราฟที่อธิบายว่าทำไมการทำงานหนักแบบหักโหมถึงจะได้ผลลัพธ์น้อยกว่าการทำงานแบบมีสมดุลระหว่างการทำงานกับการพักผ่อนเล่าให้ฟังง่ายๆเลยคือยิ่งเราทำงานหนักสมองมันก็ยิ่งล้าร่างกายก็ยิ่งล้ามันอาจจะยิ่งทำให้เราทำงานได้ไม่ดีคิดงานไม่ออกเข้าไปใหญ่กลายเป็นว่าเรานั่งคิดงานตั้งนานแต่งานไม่เดินเลยกลับกันครับถ้าเราทำงานสลับกับพักมีช่วงให้สมองให้ร่างกายได้ reset แล้วก็ให้พลังงานเรากลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นใหม่ซึ่งเป็นจุดที่เราทำงานได้ไหลลื่นคิดได้เร็วคิดงานออกเพราะฉะนั้นนะครับหลายคนนะครับรวมถึงผมด้วยที่สนใจเรื่องการพัฒนาตัวเองแล้วดันเข้าหามันแบบผิดๆเนี่ยไม่กล้าพักไม่อนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนพักผ่อนแล้วรู้สึกผิดแต่ความเป็นจริงแล้วครับการพักผ่อนบ่อยๆทำให้เราทำงานได้ดีกว่าการไม่พักผ่อนเลยด้วยซ้ำครับซึ่งเอาจริงผลลัพธ์มันก็ดีขึ้นจริงๆนะมันก็คือตัวผมในช่วงนี้เนี่ยแหละในปัจจุบันผมสุขภาพดีขึ้นในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนรู้สึกมีแรงมีพลังมีความสุขในการทำงานมากขึ้นแถมยังทำงานได้ดีกว่าตอนที่หักโหมทำงานทั้งวันทั้งคืนอีกตอนที่ผมทำงานหนักจน burnout งานก็หนักเงินก็ไม่มีสุขภาพก็แย่แต่พอเปลี่ยนมาตอนนี้ทำงานหนักเหมือนกันแต่หนักแบบไม่ทิ้งด้านอื่นของชีวิตไป กลายเป็นว่าผลลัพธ์ดีขึ้นเงินเยอะขึ้นแถมสุขภาพก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนแถมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมากขึ้นด้วยอย่างที่ผมเคยบอกบ่อยๆครับว่าดูแลตัวเองแล้วชีวิตด้านอื่นจะดีขึ้นตามมันก็มาจากบทเรียนประมาณนี้ได้เลยครับแล้วมันก็เป็นจริงอย่างมากเลยด้วยถ้าใครเคยเจอปัญหานี้นะครับเจออยู่เป็นเหมือนกันบ้างานไม่กล้าพักพักแล้วรู้สึกผิดจนกลายเป็น workaholic ใช่ไหม burnout หมดไฟกันไปลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ดูครับกล้าให้ตัวเองพักผ่อนมากขึ้นแต่ว่าไม่ต้องใช้คำว่าพักผ่อนก็ได้อะเผื่อบางคนใช้คำว่าพักผ่อนแล้วรู้สึกว่ามันรู้สึกไม่ดีรู้สึกผิดรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจเปลี่ยนจากคำว่าพักผ่อนเป็นดูแลตัวเองครับดูแลตัวเองให้มากขึ้นอย่าทำแต่งานหาสมดุลระหว่างงานกับการดูแลตัวเองท่องไว้แบบนี้ไม่ได้ท่องว่าสมดุลระหว่างงานกับพักผ่อนนะงานกับดูแลตัวเองซึ่งถ้าใครบ้างานมากๆนะครับเลิกคิดถึงงานไม่ได้เลยพอพักแล้วรู้สึกผิดทำยังไงก็ไม่หายถึงแม้จะว่าจะพูดว่าดูแลตัวเองแล้วมันก็รู้สึกผิดอยู่ดีลองมองการดูแลตัวเองเป็นงานงานหนึ่งก็ได้ครับมองว่าเราพักผ่อนเพื่อให้เราทำงานได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการพักผ่อนการดูแลตัวเองก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของงานเราเช่นกันผมจะไม่พยายามบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราเหนื่อยเราอยากพักจังเลยแต่จะบอกตัวเองว่าเราต้องพักสักหน่อยละวันนี้ทำงานเยอะแล้วบอกตัวเองว่าเฮ้ยหัวเริ่มตื้อและงานเริ่มไม่เดินแล้วพักผ่อนสักหน่อยแล้วค่อยกลับมาทำจะได้หัวลื่นขึ้นเตือนสติตัวเองอยู่เสมอว่าเราคู่ควรแก่การพักครับไม่ต้องรอทำงานจนตัวแตกก่อนค่อยไปพักตอนที่เราทำ to do list หรือว่าวางแผนงานรายวันเนี่ยก็ใส่เวลาพักใส่เวลาดูแลตัวเองเนี่ยไปในตารางเลยด้วยก็ได้ครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันเหมือนเป็นงานงานหนึ่งเลยเพราะคนเรานะครับชอบให้ความสำคัญกับงานมากกว่าการดูแลตัวเองใช่ไหมมันให้ขึ้นมาเท่าๆกันดูครับความสำคัญของมันลองนึกดูครับว่าเวลาที่ในตารางของเราเนี่ยมีนัดประชุมพอถึงเวลาแล้วเราก็ไม่กล้าเลื่อนไม่กล้าปฏิเสธไม่กล้าข้ามงั้นในตารางที่บอกให้เราพักผ่อนให้เราดูแลตัวเองเนี่ยก็อย่าเลื่อนอย่าข้ามอย่าปฏิเสธเหมือนกันมองมันให้เป็นงานงานหนึ่งที่เราต้องทำให้ได้เลยซึ่ง CEO เก่งๆนะครับผู้บริหารหลายคนที่บ้างานเขาก็ใช้วิธีนี้กันนะด้วยความที่เป็นคนบ้างานใช่ไหมมีงานอะไรก็ยัดเข้าใส่มาในตารางของตัวเองให้หมดตารางเต็มทั้งปีมีแต่งานหมดเลยพออยากจะพักผ่อนขึ้นมาก็เลยหาช่องใส่ไม่ได้เพราะตารางงานมันเต็มไปหมดทั้งปีแล้วหลายคนเขาก็เลยใช้วิธีใส่วันพักไปเลยตั้งแต่ต้นปีครับปีนี้เราจะพักวันไหนบ้างแล้วค่อยเริ่มรับงานโดยที่เวลารับงานก็ไม่รับให้มันชนกับวันพักเพราะเรากำหนดวันพักไปตั้งแต่ต้นปีแล้วเราก็อาจจะทำคล้ายๆกันได้แต่ว่าเป็นรายวันรายสัปดาห์แทนวันนี้จะพักหรือว่าชั่วโมงนี้จะพักแล้วก็ใส่ไปเลยตั้งแต่แรกแล้วก็จะพยายามไม่ข้ามมันเด็ดขาดเวลาที่มีงานอะไรเข้ามาก็พยายามอย่าเอามันมาซ้อนกับเวลาพักผ่อนเวลาดูแลตัวเองอย่าพยายามทิ้งเวลาแห่งการดูแลตัวเองไปเพื่อเอางานมาใส่แทนเหมือนพี่แท็บรวิทย์นะครับหรือพี่แท็บศรีจันทร์เนี่ยเขาเคยเล่าในรายการว่าช่วงเนี้ยจริงจังกับการออกกำลังกายมากๆจริงจังกับสุขภาพมากๆขณะมีน้องที่ทำงานนะครับมานัดคุยกันตอน 5:30 นเขาถามก่อนเลยว่าที่จะนัดคุยเนี่ยสำคัญแค่ไหนถ้าไม่สำคัญเนี่ยเอาไว้ก่อนพี่จะไปวิ่งถ้าเกิดใครบ้างานนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูได้พยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้วมองว่าการดูแลตัวเองครับเป็นการทำงานอย่างหนึ่งก็ได้เป็นหน้าที่ของเราอย่างหนึ่งก็ได้มองว่ามันสำคัญมองว่ามันข้ามไม่ได้แล้วเชื่อผมว่าผลลัพธ์การทำงานของคุณเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะพอเราไม่เหนื่อยพอเราไม่ล้าเราก็ทำงานได้ดีขึ้นแล้วมันก็ลามไปยันเรื่องอื่นในชีวิตก็จะดีขึ้นตามไปด้วยก็ประมาณนี้นะครับการเป็น workaholic เนาะถ้าใครดูคลิปนี้จนจบและกลัวจะจำอะไรไม่ได้เลยท่องไว้แค่นี้ก็ได้ครับ 1ทำงานหนักเกินไป burnout มามันจะไม่คุ้ม 2. ทำงานสลับกับพักได้ผลลัพธ์ดีกว่า 3. มองการพักผ่อนให้สำคัญเท่ากับเรื่องงานแล้ว 4 ครับ ดูแลตัวเองแล้วชีวิตด้านอื่นจะดีขึ้นตามถ้าใครอยากได้ตัวช่วยในการบริหารจัดการเวลาเพื่อจัดสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ยผมได้ทำ template นะครับเป็นการจัดตารางเวลาในแต่ละวันไว้อยู่นะครับผมแจกฟรีนะครับใครสนใจก็แอดไลน์มานะครับที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็พิมพ์เข้ามาในแชทว่าแบ่งเวลานะครับผมจะส่งลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ไปให้แล้วก็เอาไปปริ้นใช้ได้ตามสบายเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับส่วนถ้าใครยังไม่สะใจนะครับผมแนะนำให้ไปดูคลิปที่ผมมาอธิบายทุกอย่างให้ฟังเลยว่าผมจัดการชีวิตบริหารชีวิตยังไงในทุกๆด้านทั้งการงานการเงินสุขภาพแล้วก็การเรียนสามารถดูคลิปที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย